วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับในการเปิดตัวเกม Ash Echoes แบบมีภาษาไทยนะ ก็มันเป็นเกมแนวประมาณว่า Tactical Strategy Real Time Battle อะไรประมาณนี้นะ โดยจะเป็นการจัดทีมนะครับ Aquamancer หรือว่าเกมแนวกาชานั่นแหละตัวละครกาชานะครับ ลงไปทั้งหมด 4 ตัวแล้วก็มีสำรองอีก 2 ตัว โดยจะมี role นะครับหลักๆเลยก็คือ role ของแท้งนะครับอย่างบูวาร์กก็คือจะเป็นรูปโล่ จะมีความสามารถในการดึงดูดศัตรูนะครับเข้าหาตัวเอง แล้วก็มีความสามารถในการบล็อกสูง นอกจากนั้นก็จะมีอีกสายนึงนะครับเป็นแท้งเหมือนกันแต่ว่าเป็นแท้งรองนะชื่อว่า Vanguard ก็คือมีความสามารถในการป้องกันค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีความสามารถในการสร้าง damage ร่วมด้วย แล้วก็มีความสามารถในการยั่วยุนิดหน่อย อีก role หนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับจะเป็น role ของ support นะตัว support ที่มีความสามารถในการช่วยเหลือต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการ heal หรือว่าการเสริมพลังการ buff แม้กระทั่งการช่วยโจมตีเสริมนะครับ ตัว damage จะแยกได้เป็นตัว damage ระยะใกล้อย่าง Striker นะครับมีความสามารถในการโจมตีศัตรู elite ก็คือพวกระดับบอสนะครับเป็นหลักก่อนแล้วก็ถ้าเกิดศัตรูมีบล็อกนะครับสามารถทำลายแถบบล็อกได้ด้วยนะตั้งแต่ 1 ครั้งจนถึง 3 ครั้ง เป็นตัว damage หลักๆเลยนะครับในการตีบอสนั่นเอง สายตีไกลนะครับจะแบ่งเป็น Ranger นะครับก็คือมีความสามารถในการต่อสู้ระยะไกลต่อสู้ยืดเยื้อแล้วก็โจมตีเป็นวงกว้าง อีกสายหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับจะเป็น Skirmisher จะเป็นโจมตี unit บินก่อนนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวสูง แล้วก็มีความสามารถพิเศษอีกอย่างนึงนะครับเมื่อใช้ skill ปกติจะมี cooldown แต่ว่าอาชีพนี้ ใน10วินาทีต่อมานะครับจะสามารถ combo ปล่อย skill ต่อเนื่องได้เลย ส่วนสายสุดท้ายนะครับจะเป็นสาย Tactician นะครับเป็นสายที่หลักๆเลยคือใช้ skill ก่อกวนนะครับควบคุมทำให้ศัตรูติด buff หรือสลาย buff ศัตรูได้นะครับนอกจากนั้นมีความสามารถในการชาร์จ ultimate นะครับเพิ่มขึ้น 50% ทำให้ใช้ skill ulti ได้บ่อยกว่าอาชีพอื่น สายอาชีพหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งในปาร์ตี้โดยปกติแล้วผมคิดว่าการ setting ให้สมดุลจะเป็นตัวแท้ง1ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นบูวาร์กหรือว่า Vanguard ตัว support 1ตัวนะครับถ้าเกิดมีความสามารถ heal ด้วยก็ยิ่งดีแล้วก็ตัว damage นะครับสำหรับตีบอสอย่าง Striker กับตัว damage ระยะไกลนะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือว่า Skirmisher ในการตีพวกที่ลอยได้ รวมไปถึงสาย Tactician นะครับที่มีความสามารถหลากหลาย แล้วก็อย่างตัวเริ่มต้นนะครับที่ตัวเกมให้มานะครับเป็นระดับ 5 ดาวสีทองเนี่ยก็จะมีตัวอย่างแท้งที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างคูคิที่เป็นตัวแท้งสายฟ้านะครับมีความสามารถ skill ต่อสู้นะก็คือมีความสามารถ skill ในการดึงศัตรูเข้ามาสร้าง damage สายฟ้าได้ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับรวมถึงพลังโจมตีด้วย skill โจมตีเองนะครับก็เป็น skill ที่โจมตีแรงตามเลือดด้วยนะพลังชีวิต ultimate เองก็เป็นการสร้าง damage สายฟ้านะครับจากพลังชีวิตแล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีมีการเพิ่มการลดเสียหายนะครับ นอกจากนั้นยังมีความสามารถพิเศษนะครับในการสะท้อน damage ด้วย ตัว support เริ่มต้นที่ให้มาอย่างชิโนะนะครับก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ ทั้งในแง่ของ การสร้าง damage หมู่และ damage เดี่ยวนะครับเป็นวงกว้างในระยะเส้นตรง มีความสามารถในการเรียกโดรนออกมานะครับเพื่อ heal ให้กับเพื่อน รวมไปถึงมี barrier ในการป้องกันด้วยนะครับ ultimate ก็เป็นท่าเพิ่ม max เลือดนะครับแล้วก็ heal แบบเต็ม การโจมตีปกตินะครับก็เป็นการโจมตีที่แรงขึ้นตามจำนวนครั้งที่การโจมตีระยะใกล้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูไม่ได้อยู่ในระยะที่มองเห็นนะครับก็สามารถโจมตีระยะไกลเสริมไปได้ skill เสริมพิเศษนะครับเมื่อเพื่อนๆตกอยู่อันตรายเนี่ยก็สามารถลบเอฟเฟกต์ควบคุมได้นะนอกจากนั้นก็จะมี buff เพิ่มเติมให้ด้วย สายโจมตีบอสนะครับ Striker อย่างอาสุสะก็เป็นตัวแจกฟรีนะครับที่ให้กับทุกคนที่ login skill ก็จะมีตั้งแต่ skill โจมตีหมู่3 unit skill buff เพิ่มพลังโจมตีอัตรา cri damage critical แล้วก็ ultimate ที่ค่อนข้างจะแรงมาก การโจมตีปกติแม้จะเป็นระยะใกล้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีศัตรูอยู่ในระยะแล้วเนี่ยสามารถโจมตีระยะไกลด้วย damage ครึ่งหนึ่งได้ แต่การโจมตีระยะไกลจะไม่สามารถทำให้บล็อกของบอสแตกได้นะครับ นอกจากนั้นยังมีเอฟเฟกต์เสริมนะครับการโจมตีปกติแล้วก็การโจมตีด้วย skill จะสะสมพลังงานลมนะครับพอครบ10ขั้นจะสร้างเกาะลมเป็นเวลา3วินะครับเมื่อเกาะลมหายไปสร้าง damage ธาตุลมเพิ่มเติม หากใช้ท่านางแอ่นโหนกลับนะครับครบ5ครั้งจะได้ skill buff นะครับของทะลุจุดเดือดแบบถาวรด้วย หลักๆ3ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ starter ที่เริ่มต้นได้ดีนะเพราะว่ามีครบทั้งตัว tank ตัว support แล้วก็ตัว damage กับบอสนะครับ ที่เหลือก็แค่กดกาชานะครับหาตัว damage สักตัวเดียวอย่างของผมได้ตัวระยะไกลมาเป็นตัวนี้นะ ก็สามารถลงลุยด่านได้เลยนะครับโดยเล่นแบบสายฟรีแล้วก็ไม่รี ID ด้วย โดยเกมนี้จะเป็น มีตัวที่เป็น auto ให้ด้วยนะครับเนี่ยสามารถลงได้4ตัวนะแล้วก็มันจะมีตัวเสริมอ่ะก็คือใช้เปลี่ยนกรณีที่มีตัวตายหรือว่าสลับสับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้นะครับ
一斉にかかれ。
แล้วก็สามารถกด auto ได้เร่งความเร็วได้นะ
雷に打たれよ。
damage ของตัวแท้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดึงดูดศัตรูเข้าหานะ
これでも食らえ。
แล้วก็ตัว sup นะครับโจมตีระยะไกลได้ด้วยเห็นไหมตัวดาบที่เป็นตัว striker ก็สามารถโจมตี ด้วยดาบระยะไกลได้นะครับเป็นคลื่นดาบแล้วก็จะมี ultimate นะครับในการใช้เป็นวงกว้างแบบนี้ เราก็สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับกรณีที่ศัตรูไม่อยู่ในระยะนะ
上等じゃないか。そろそろ本気を出すよ。
ตัวนี้เองนะครับก็จะมี barrier ที่สามารถ
指示を待ってるよ。
เลือกตำแหน่งการป้องกันได้นะครับเราต้องเลือกระยะตรงนี้นะแล้วก็เลือกตำแหน่งการยืน
ヘビー級のおやつをお見舞いしなきゃ。
ในตอนนี้ก็สามารถรวมศัตรูเข้ามาได้นะครับ
何事か。この雷を超えられるとでも。
แต่ระยะการโจมตีจะค่อนข้างสั้น
風よ、吹け。ポンコツが。よーく見とけよ。
แล้วก็สาย Striker นะครับจะค่อนข้างเก่งกับบอส
因縁をふっかけてきた奴らの慣れの果てよ。
若者に手を出しよって。
แต่ว่า AI ของเจ้าตัวที่ผมเรียกมันว่าทันจิโร่ร่างอสูรเนี่ยมัน
望むところだ。
ไม่ค่อยเข้าไปหาศัตรูเท่าไหร่มันต้องเคลื่อนไหวเองอะ
上等じゃないか。そろそろ本気を出すよ。風よ、我が身にまとえ。
ก็ถือเป็น 3 ตัว starter ที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างคูคิ ชิโนะ แล้วก็อาซุสะ ส่วนการกดกาชานะครับ ปัจจุบันจะมี 2 ตู้นะที่เป็น rate up ก็คือตู้ของตัวนี้ ที่เพิ่ม rate up ของเซนหญิงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Tactician นะครับ มีความสามารถหลักๆในการเรียกโดรนออกมาสร้าง damage นะ กับอีกตู้หนึ่งนะครับจะเป็นตู้เพิ่ม rate ของตัวกึ่ง tank damage นะครับ อย่างเจ้ารอเร็ว ที่เป็นตัวแท้งนะครับสาย damage พิษ และเมื่อคุณกดกาชาไปนะครับ 30 ครั้งจะมีสามารถเลือกการันตีได้นะครับจาก 10 ตัวนี้ ซึ่งจำนวนกาชา 30 ครั้งคุณจะได้ตั๋วฟรีมาทั้งหมด 20 ใบนะครับจากการลุย stage ไประดับหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ใช้ตัวเพชรตัวนี้ คิดสั้นไลท์เอ็กนะครับในการเปิดเพิ่ม ตัวที่มีให้เลือกนะครับก็จะเป็นแท้งแท้ๆนะครับธาตุไฟอย่างบาคุโคชู แล้วก็จะบอกว่าเกมนี้มันมีเรื่องของตัวธาตุด้วยนะครับที่จะมีผลต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นธาตุไฟสร้างพื้นที่ธาตุไฟนะครับสร้าง damage อะไรเป็นต้น จะมีรอเร็วนะครับเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage vanguard นะครับธาตุพิษ มีไซลอสนะครับ Striker ตัวตีบอสนะครับธาตุไฟ มีอีวาน่านะครับ Striker ธาตุน้ำแข็ง มีโมฟุเคียวไดตัวนี้จะเป็น ranger ธาตุน้ำ แล้วก็จะมีถงนะครับเป็น ranger ธาตุกายภาพ มีฮาเซล skirmisher นะครับธาตุสายฟ้า แล้วก็มีลูนะครับ tactician ธาตุกายภาพ มี support นะครับธาตุน้ำอย่างริวเซ แล้วก็มี support ธาตุลมอย่างอาชัว ก็สำหรับความสามารถทั้ง 10 ตัวนี้ผมยังไม่ได้วิเคราะห์นะครับ แต่ว่าผมเป็นพวกบ้าแท้งอยู่แล้ว ก็น่าจะเลือก 2 ตัวนี้มาคุโคชูกับลอเรลนะครับ ซึ่งสไตล์ผมนะครับก็จะเลือกตัวแท้งแท้ๆอยู่แล้วนะครับ อย่างมาคุโคชูที่เป็นแท้งแท้ๆนะ
急便基地。
ที่เลือกตัวนี้เพราะว่าหลักๆชอบตัวแท้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พรีเซนเตอร์เป็นเชอปางด้วยไง ก็ประมาณนี้สำหรับวันแรกของเกม Ash Echoes กับข้อมูลพื้นฐานสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ